ธนชาตประกันเด็กไม่ดูประวัติย้อนหลังดีจังเลยนะครับใช่ครับทุกท่านอาร์ตต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าอาร์ตอยู่ในระบบของประกันชีวิตมานะทั้งชีวิตนะทุกท่านไม่เคยเจอระบบนี้นะครับผมธนชาตเนี่ยจะเป็นฝั่งวินาศภัยนะทุกท่านเนาะไม่มีสัญญาหลักอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าการเคลมหรือว่าระบบการจ่ายสินไหมเนี่ยนะครับดีเหมือนกันกับฝั่งประกันชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ดูประวัติย้อนหลังนี่ดียังไงทุกท่านครับถ้าทุกท่านไปทำประกันนะครับกับบริษัทประกันชีวิตทุกท่านจะถูกเว้นความคุ้มครองนะหรือหนักเลยถูกปฏิเสธแล้วก็ที่ผ่านมาก็ต้องบอกเลยว่าทุกท่านนะครับที่เคยมีประวัติ RSV ถูกเว้นความคุ้มครองเรื่องระบบทางเดินหายใจทั้งหมดนะวันนี้นะทุกท่านที่เจอปัญหานั้นมาทำธนชาตผ่านทุกเคสแล้วก็เคลม RSV ปอดอักเสบไข้หวัดใหญ่ได้ปกติเลยนะครับผมเนาะแต่นะวันที่ทำมีแต่นิดนึงก็คือขอให้ร่างกายแข็งแรงไม่นอนอยู่ในโรงพยาบาลก็พอนะออกจากโรงพยาบาลมาแล้วหมอไม่นัดติดตามอาการนะครับผมเนาะหรือสรุปง่ายๆคือวันที่ทำนะขอให้ร่างกายแข็งแรงก็พอนะครับผมเนาะอันนี้เป็นธนชาตประกันเด็กนะครับผมไม่ดูประวัติย้อนหลังนะครับแล้วก็ทำแล้วเคลมง่ายแน่นอนมีระยะรอคอยแค่15 วันเท่านั้นนะครับผมเนาะมาทำกันเยอะๆครับตัวนี้มีประโยชน์กับทุกท่านและก็ช่วยเซฟเงินสดของทุกท่านได้เยอะมากๆครับผม